ฮะ เอาคุณไม่โทรมาหาเราอ่ะ เออ ก็ให้เบอร์เขาไว้เขาไม่โทรมา ไม่เห็นพูดอะไรเลยเออไม่มีเราไป ไปกี่แล้วห้าสิบ ไม่เห็นพูดอะไรเลยกันเมื่อกี้ก็ยังนั่งคุยกันอยู่ อืม ก็คงสงสัยจะลืมแล้วแหละเนี่ย ใส่ทำอะไรอะไรอยู่เนาะ เออมันเก็บฐาน ฐานใส่ ใส่อะไร เออห้าสิบลูกใช่ไหม ห้าห้าสิบลูกใช่ไหม หรือหกสิบ เขาเขาไม่ได้บอกจำนวนไง คนคนนั้นก็โทรหาแล้วไม่ไม่บอกอ่ะ น่าเขาโทรมาถามที่เบิงอยู่น่ะ เขารออยู่ ก็บอกกำลังเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถเลยกำลัง โอ้ ไปไปถอยรถไปจอดที่ที่ฐานเลยแล้วยกขึ้นไว้เนาะ
สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ อ่าคลิปนี้ ผมเอา ฟิล์ม ฟิล์มจอล่างนะครับ ที่มันใช้กับเครื่อง gameboy อ้วนได้ เครื่อง DMG อันนี้เป็นฟิล์มสีเงินนะครับ มันอยู่ใต้จอ เครื่องที่จอดวงอ่ะมันต้อง ยกจอขึ้นมาเปิดเพื่อจะเปลี่ยนฟิล์มใต้ล่างตัวนี้ เผื่อใครอยากทำนะครับไอ้เครื่องเนี้ย จอมันเสีย ผมเลยใช้ฟิล์มล่างที่มันเหลือๆนะครับลองมาแปะดู อันนี้ศูนย์องศานะครับที่ผมสั่งมาเนี่ย เป็นฟิล์ม ศูนย์องศาจอล่าง ลองเอามาแปะดูปรากฏว่า ภาพมันแสดงออกมา เหมือน จอปกติเดิมๆครับสีจะใกล้เคียงกันเลย ลองทำดูครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้ ส่วนในเครื่องนี้เนี่ย คอนทราสต์มันปรับสุดไม่ได้นะครับ มันได้เท่านี้เนี่ย เห็นลางๆ จอมันเสีย สีมันแตกแล้วด้วยด้านล่าง ก็เลยลองเอามาทำดู ทำยากครับ ค่อนข้างยากเลย ยกจอขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นสายแพรเล็กๆเล็กๆอ่ะ เรียงกัน ทำยากอยู่ ตามคลิปที่ดูเลย ที่ผมถ่ายให้ดูครับ ก่อนที่จะมา เสร็จแบบเนี้ย อ่านะครับ คลิปที่ผมทำอ่ะ ต้อง จริงๆแล้วมันบักกีบักกีออกแค่จอด้านข้างนะ เอาออกแค่ด้านข้างก็พอ มันจะมีบอร์ด แผง สายแพรมันจะมีตรงนี้ แล้วก็ใต้ล่าง จริงๆแล้วเอาแค่ตรงนี้ออกก็ได้ครับ เนี่ยเอาแค่ด้านนี้ออก แล้วก็เปิดจอขึ้นมา ก็จะถึงฟิล์มด้านล่าง แต่ต้องค่อยๆแซะนะครับ อย่าไปดันแรง เดี๋ยวสายแพรข้างล่างขาด ถ้าใครฝีมือเจ๋ง ฝีมือดีก็ยกออกมาข้างนอกได้เลย แต่ โอ้โห ผมลองดูแล้วแม่งโคตรยากเลยครับ คลิปนี้ก็เลยมาแนะนำฟิล์มเผื่อใครอยากทำนะครับ ไอ้ฟิล์มมันเนี้ย แผ่นแค่นี้เนี่ย เกือบสองร้อยเลยนะครับ แผ่นเล็กๆเนี่ย แพงอยู่ ไอ้ฟิล์มสีเงินเนี่ย มันมีหลายขนาด ยิ่งขนาดใหญ่ยิ่งแพง แล้วก็สั่งมาจากจีนด้วยครับ รอ ก็ประมาณสามอาทิตย์อะ ได้มา ส่วน ฟิล์มด้านบนนี่ใช้องศาเดียวกันกับด้านล่างนะครับ ฟิล์มด้านล่างนี่ก็แปะไปก่อนเลย มุมไหนก็ได้ แปะลงไปก่อน แล้วค่อยมาหมุนองศาฟิล์มด้านบนเอา ขอให้มันเป็นศูนย์องศาเหมือนกันนะครับ แล้วภาพกับสีมันจะเป็นแบบสีเดิมอย่างนี้ คือองศาปกติของมัน นะครับ ก็ประมาณนี้ เผื่อใครอยากลองทำดู ไม่ง่ายเลยครับ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยผมก็ลงขายอยู่นะ เครื่องเก่าเนี่ย ขาย ไป ลงจอ ใหม่จอ ไอ พี เอส ไปเลย มันไม่ได้ใช้บอร์ดบนนี้อยู่แล้ว มันใช้แค่บอร์ดใต้ล่าง บอร์ดจอเนี่ยยกทิ้งครับ แล้วก็ใช้บอร์ดของ ไอ พี เอส ที่มันมีแผงปุ่ม มาให้ด้วย ก็ราคาก็ พัน พันห้า ประมาณพันห้า พันหก ประมาณเนี้ย จอก็สั่งจากจีนเหมือนเดิมครับ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่นาน มาบอก มาบอกมาแนะนำดีกว่ามาบอกมาแนะนำซึ่งผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรหรอกครับก็พอดีฟิล์มมันเหลือ ก็เลยลองแปะดู มันใช้ได้ก็เลยมาแชร์ข้อมูลกัน เผื่อใครอยากลองทำเอง ก็ลองได้ครับจัดเลย ครับเราเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปไปละแค่นี้เนี่ย